เมืองนี้เขาเรียกว่าอำเภอปาย เป็นเมืองที่ไกลแสนไกล ติดกับเขตประเทศพม่า ถนนหนทาง
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่หมวดการทางปาย แขวงการทางแม่ฮ่องสอนค่ะ หมวดการทางปาย เดิมเป็นจุดที่พักในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แขวงการทางแม่ฮ่องสอน ที่มาปฏิบัติราชการในเขตอำเภอปายและปางมะผ้า สำนักงานหมวดการทางปาย เปิดทำการเมื่อปีพุทธศักราช 2523 ตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ที่ 6 ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่กิโลเมตร 99+858 ด้านซ้ายทางในทางหลวงหมายเลข 1095 ตอนต่อเขตควบคุมแขวงการทางเชียงใหม่ที่ 3 ถึงบ้านแม่นะ ปัจจุบันมีบุคลากรในหน่วยงานดังนี้ นายสอนชัย จันนวล นายช่างโยธา 6 นายช่างหมวดการทางปาย นายประพันธ์ หมอยาดี นายช่างโยธา 2 ผู้ช่วยนายช่างหมวดการทางปาย มีจำนวนลูกจ้างประจำจำนวน 6 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 19 คน สายทางที่หมวดการทางปายรับผิดชอบมีสองสายทางดังนี้ 1. ทางหลวงหมายเลข 1095 แบ่งเป็นสองตอนคือ 1.1 ทางหลวงหมายเลข 1095 ตอนต่อเขตควบคุมแขวงการทางเชียงใหม่ที่ 3 ถึงบ้านแม่นะ 1.2 ทางหลวงหมายเลข 1095 ตอนบ้านแม่นะ ถึงทางแยกเข้าบ้านแม่ละนา 2. ทางหลวงหมายเลข 1265 ตอนแยกทางหลวง 1095 ถึงบ้านวัดจันทร์ สายทางที่รับผิดชอบเกือบทั้งหมดมีลักษณะเป็นภูเขาสูง คดเคี้ยวและลาดชัน สำหรับในช่วงฤดูฝนมักเกิดปัญหาดินถล่ม ต้นไม้ล้มขวางทางจราจรเป็นประจำ แต่ด้วยภารกิจของกรมทางหลวง ภายใต้วิสัยทัศน์ของแขวงการทางแม่ฮ่องสอนที่ว่า ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจธรรมชาติ พวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ย่อท้อ เพื่อให้เกิดผลงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล จากเหตุการณ์วันที่ 13 สิงหาคม 2548 โดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดฝนตกหนัก ภูเขาถล่ม น้ำป่าทะลักลงมาพร้อมกับต้นไม้ ก้อนหินดินและโคลน เวลาประมาณ 6 นาฬิกา ลำน้ำห้วยม่วงกอนที่เคยแห้งขอดมาตลอดหลายปีมาแล้ว ล้นทะลักมาพร้อมกับซากปรักหักพังของต้นไม้ ดินและโคลน เข้าท่วมบ้านเรือนที่ไร่ที่นา และสถานที่ราชการที่สำคัญเช่น ที่ว่าการอำเภอปาย บ้านพักท่านนายอำเภอ สถานีตำรวจภูธรอำเภอปาย โรงเรียนอนุบาลปาย โรงเรียนปายวิทยาคารและหมู่บ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านสันติชน บ้านใหม่สหสัมพันธ์ บ้านน้ำฮู และวัดน้ำฮู ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่ออุ่นเมืองพระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอปาย บ้านหัวนา บ้านห้วยปู บ้านเจ้าหม้อ บ้านเมืองแพร่ และที่เสียหายอย่างหนักก็คือบริเวณตลาดแสงทองอร่าม ซึ่งหมู่บ้านเหล่านี้ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลปายและเขตอบต.เวียงใต้ นอกจากนี้ น้ำป่ายังคงทะลักลงมาท่วมหมู่บ้านและตำบลอื่นๆ ในเขตอำเภอปาย เช่น บ้านม่วงสร้อย บ้านแม่นาเติง บ้านปางแปก บ้านไทรงาม ถนนหนทางติดต่อระหว่างอำเภอปายและปางมะผ้า ติดต่อระหว่างหมู่บ้าน ระหว่างตำบล หลายแห่งขาดสะบั้นลงด้วยแรงปะทะของน้ำและก้อนหิน ต้นไม้และดินโคลน ระบบน้ำประปา ไฟฟ้า โทรศัพท์ หยุดชะงักใช้การไม่ได้ และมีผู้เสียชีวิตทันทีจากเหตุการณ์ครั้งนี้จำนวน 2 ราย สูญหาย 4 ราย สถานที่ราชการบ้านเรือนประชาชน สถานที่ประกอบการร้านค้า เกสต์เฮาส์ พื้นที่เกษตรกรรมเสียหายอย่างหนัก หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ องค์กรชุมชน และเอกชน ต่างระดมกำลังเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากระบบการสื่อสารล้มเหลว ตลอดจนขาดเครื่องมืออุปกรณ์มีไม่เพียงพอในการช่วยเหลือ ประกอบกับฝนก็ไม่ทิ้งช่วง และน้ำป่าไหลหลากท่วมอีกในวันที่ 28 กันยายน 2548 กรมทางหลวง โดยหมวดการทางปาย ซึ่งมีวิทยุสื่อสารประจำในหมวด และได้ติดต่อประสานงานกับแขวงการทางแม่ฮ่องสอน เพื่อขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรจากสำนักทางหลวงที่ 1 ศูนย์สร้างทางลำปาง โครงการปายวัดจันทร์ และบริษัทเชียงใหม่สหวิศวโยธาการ ซึ่งได้เข้ามาก่อสร้างทางในเขตพื้นที่อำเภอปาย เข้าช่วยเหลือเป็นหน่วยงานแรกทันทีคือ 1. นำเครื่องจักรทำการตักดินโคลนออกจากถนนในเขตเทศบาลตำบลปาย เพื่อที่จะให้รถเล็กได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยได้สะดวก 2. นำเครื่องจักรและกำลังคนเข้าช่วยตักดินโคลนออกจากบ้านผู้ที่ประสบภัย และช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายสิ่งของออกจากจุดที่ประสบภัย 3. เข้าช่วยเหลือขุดลากท่อนซุงออกจากบริเวณถนน และวัดน้ำฮู และถมถนนที่ขาดให้สามารถจราจรผ่านไปมาได้สะดวก 4. ศูนย์สร้างและบูรณะสะพานพิจิตรดำเนินการสร้างสะพานเบรี่ในจุดที่สำคัญคือ ตลาดแสงทองอาราม ต่อเขตเทศบาลตำบลปายเป็นอันดับแรก เพื่อให้การจราจรและสามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้สะดวกรวดเร็ว 5. ผู้อำนวยการแขวงการทางแม่ฮ่องสอน ได้รับการร้องขอให้สร้างสะพานเบรี่ ให้กับหมู่บ้าน ม่วงซ้อยถึงบ้านป่ายาง บ้านแม่ของถึงบ้านนาจรอง บ้านแม่ฮีถึงบ้านเวียงใต้ 6. ช่วยตักล้างดินโคลน และชักลากท่อนซุงออกจากบ้านผู้ประสบภัย 7. สนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ค่ายรอ 7,500 และหมู่บ้านต่างๆที่ขาดแคลนน้ำและระบบประปามีปัญหา 8. ชะล้างถนนหนทางในเขตเทศบาลตำบลปายและเขตอบต.เวียงใต้ 9. สนับสนุนเครื่องจักรในการฟื้นฟูสถานที่ราชการ โรงเรียน และหมู่บ้านต่างๆ หมวดการทางปาย แขวงการทางแม่ฮ่องสอน มีความภาคภูมิใจที่มีส่วนทำให้อำเภอปาย กลับมาเป็นอำเภอที่น่าอยู่ และเป็นอำเภอที่น่ามาเยือนของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ สมกับคำขวัญที่ว่า ลำปายสายทาน นมัสการหลวงพ่ออุ่นเมือง ลือเรื่องกระเทียมพันธุ์ดี ป่าเขียวขจีรอบทิศ วิถีชีวิตสงบร่มเย็น หมวดการทางปาย ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาเยือนอำเภอปาย และทุกกำลังใจที่สร้างขวัญกำลังใจให้แก่พวกเรา ซึ่งเราพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตัวแทนของกรมทางหลวงต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ กราบขอบพระคุณค่ะ